If we're gonna make our mark, we gotta be ready for anything.
ถ้า เราต้องการสร้าง ตำนาน เราต้องพร้อมเจอทุกอย่าง
Like teaming up with the S O E,
อย่างเช่น การร่วมมือกับ เอส โอ อี หน่วยรบพิเศษของอังกฤษ
British Special Forces. Something big's happening.
มีเรื่องแน่วะเพื่อน
Gotta be.
ก็เออดิ ผู้พันเดวิดอยู่
Davis is here.
นี่นี่
We received intelligence from the resistance about a German train carrying V two rockets for an attack on Paris,
พวกเราได้ รับข่าวกองจากหน่วยต่อต้าน ว่ามีรถไฟ เยอรมันกำลังขน บรรทุกจรวดวี ทู เพื่อโจมตี ปารีส
refueling near Argenton.
และพวกมันกำลังเติมเชื้อเพลิง
That gives us just enough time to move our team into position.
และนั่นแหละจะทำให้ เรามีโอกาสโจมตีพวกมัน
It must be stopped.
เราต้องหยุดไม่ให้ได้ พ
You proved yourselves in Marigny, which is why you'll get the opportunity and the privilege.
วกคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วใน ภารกิจครั้งก่อนและนั่นแหละทำไมว่า คุณถึงได้เข้าร่วมภารกิจ ครั้งนี้
Thank you, sir, but it seems like a job for more than one platoon.
ขอบคุณครับแต่ว่างาน นี้ผมว่าเราต้องใช้คนเยอะ กว่านี้
That's why I'm teaming you up with the S O E.
นั่นแหละพวกคุณต้องไปร่วมกับ เอส โอ อี โว้ รถซิ่ง กำลังเสริมมาแล้ว
Looks like you two caught a bit of it.
เหมือนสองคนนี้จะไปฆ่าคนมาเลยอะ
Don't worry, Lieutenant. We saved some for you.
ไม่ต้องห่วงหรอกผู้หมวด มี เพียบ เลย
Agents Vivian and Crowley will lead the operation.
เจ้าหน้าที่วิเวียนและเขานี่จะนำภารกิจครั้งนี้
They've been working with the resistance for months and know the terrain well.
พ วกเขาอยู่กับกลุ่ม ต่อต้านมาหลายเดือนพวกเขารู้
I defer to them.
พื้นที่ ดี
We heard about Marigny.
ได้ยินข่าวเรื่องมาริเยแล้ว
Impressive.
สุดยอด เลย
I can't take all the credit.
ผมรับหน้าไม่ได้หรอก
Just doing our job.
แค่ทำงานน่ะ
And a fine job it was, but a warm-up, I'm afraid.
และพวกคุณก็ทำได้ ดีมากเลย
Look, this is no ordinary German supply train.
มันดูเหมือน รถไฟขนส่ง เยอรมันปกติแต่มันคือป้อมปราการ
It's a fortress on wheels.
หน่วยข่าวกรองของหน่วยต่อต้าน
Our liaison in the resistance, Rousseau, will provide support as possible, but attacks on their network mean we're on our own.
จะคอย support พวกเรา แต่การโจมตีเครือข่ายของพวกมันจะทำให้เราต้องลุย เดี่ยวชะตากรรม
The fate of Paris is in your hands.
ของปารีสอยู่ในมือพวกคุณแล้ว กูเหนื่อย
Reminds me of the time we parachuted into Vercors,
นึกถึงตอนโดดร่มเลยอะ
ambushed that Gestapo patrol.
ตอนที่ดักซุ่มพวกมันน่ะ
You're just an old romantic.
ก็นั่นแหละเป็นเรื่องโรแมนติกในอดีตน่ะ อุ้ยมาแล้ว
All right, there's our target.
โอเคนั่นแหละเป้าหมายของเรา
You gotta give those Krauts some credit.
เฮ้ยดูสิไอ้เหี้ยพวกเยอรมันอะแม่งมาตรงเวลาเป๊ะเลย
Train's right on time.
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นรถไฟใหญ่ขนาดนี้เลยเกราะก็หนา
Biggest train I've ever seen. Thickest armor, too.
It's a Panzerzug.
ด้วย เอ่อ Panzer อะไรอะไรเอ่อ
Those V twos have a range of two hundred miles, more than enough to hit Paris.
จรวด วีทู ยิงได้สองร้อยไมล์
We can't let it reach the launch site.
ถึงระยะ ปารีส เราปล่อยให้มันไปถึงแท่งยิงไม่ ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมา
Enemy movement up ahead. All right,
โอเค
Vivian, I'll take them out.
ผมกับวิเบีย จะไปจัดการเองเธอเนอะคุณตามมานะ
Turner, that'll be your signal to advance. Daniels, since you and Zussman were so gung-ho at Marigny, you'll provide me with fire support.
แดเนียล นายกับซัสแมน ขอยิงสนับสนุน
Come on, all right, let's go.
โอเคไปกันเลย
Everyone stay low.
โอ้โหทุกคน
Pressure's on.
อ่า stealth โดนจำไว้ stealth
Take out the sniper.
หลบเร็ว
Use your knife, Daniels.
สัตว์เฮ้ยให้กูจัดการไอ้สัตว์ ให้ใครตะเยอะตะแยะให้กูจัดการ มานี่เออสลบไป
Now the officer.
เฮ้ย
On you go.
อะไรอะไรฆ่า
Shoot the officer.
ฆ่าเหรอ ยิงเลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย มึงหลอกกูหรือเปล่า โอเคไม่หลอก
Brilliant shot.
สวย
Turner,
จริงด้วย
take a few men and go round the house. Daniels, stay with Crowley. Keep moving.
อะไรอุ๊ย ล่วง <laughs> ล่วง เบาๆ ไอ้สัตว์ใครจะรู้ว่ามึงมึงยังมีอีกคนนึง มึงบ้าปะเนี่ย เข้าไป คึบพึบสเปด สเปดมูฟ มีคนหน้าประตู โอ้โห
Careful.
ระวัง ไอ้สัตว์ take down มาดิ มานี่
Well done.
เจ๋ง
Let's move.
แล้วก็ไป กูไปใช่ไหม โอ้ย ตกใจหมดเลย โอเค อู้ไอ้พวกเหี้ยเอ้ย โอเค ฝั่งนู้น อะไรอะไร เจเป็นอะไร
Sniper is yours, Daniels.
sniper จัดการเนี่ย ได้กูเอง พึบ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  ไอสัตว์มาดิ ล่วง
Slowly.
ก้มต่ำไว้ เอ่อ อุ๊ย คนเพียบเลย พึบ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 มูบต่ำ มีคนเยอะเลยทุกคนทำไมดีวะ <laughs> ทำไงดีวะ คนเยอะเลยอะ เอ่ออุ้ย ไอสัตว์เฮ้ย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเปรต มึงคนต่อไปใช่ไหม โอเค ฮึบ หลบรอด มันรอดไปเหรอ รถไฟยังอยู่ รถไฟยังอยู่ มานี่ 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 ล่วง ล่วงหนึ่ง วันมอ ตรงนี้มีรถ ว้าย เยอรมันเห็น <laughs> โอ้โห ให้กูลุยเดี่ยว หยุดรถไฟ ลุยคนเดียว สบายแล้วคนสบายละ <laughs> สบายละ สบายก็เหี้ยละ โอ้โห คนอย่างเยอะ <laughs> คนอย่างเยอะ ให้กูผ่านไปไงฮัลโหล มันจะผ่านไปไงวะ เออหลบ <laughs> หลบครับผม หลบแล้ว โอ้หวัดดีผู้พัน ตรงนู้นมีทางเข้าอ่ะ ชี้เอ้ย กูถามจริง ให้กูไปอย่างนี้เหรอ พวกมึงล้อเล่นกูหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ล้อเล่นว่ะทุกคน มันของจริงว่ะ อุ๊ย มาไงพี่ ล่วง โอเค ดวงเวน นกดาว นกหนึ่ง ไอสัตว์ มึงเห็น มึงเก่งจังวะ <laughs> มึงเก่งจังวะ ไอ้สัตว์ พ่อมึงตาย เหี้ยเนี่ยพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน กูไปละ เข้าบ้านเหรอ ฮึบฮึบมีคนไหม ผมว่าน่าจะมีนะ เออสเตล
Change of plans.
ชิบชิบหายเปลี่ยนแผนละ
We've been spotted.
โอ้โหเปลี่ยนแผนไม่บอกกูอีกแล้ว
Grenade out!
ปาระเบิดปาระเบิดวู้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอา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 เพื่อนกู <laughs> ไอ้เหี้ยกูปาระเบิดใส่เพื่อนกูแม่งเอ้ย ฮึบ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  มานี่มานี่ ลงมาลงมาเพื่อนมานี่เอาปืนมานี่ กูเล่นเองกูเล่นเอง มาดิ มาดิ ไอ้ชิงเยอรมันจะเปิด ล่วงหนึ่งอุ้ยหมาหมาหมา หมดยัง แตก ปั๊ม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 โอ้ยจะตายแล้วกูกูจะตายแล้ว อ่า อ่าที่ต้องรีบจัดการ ล่วง reload ฮึบฮึบ อ่ะกู reload อยู่เพื่อนอยู่ reload อยู่ แตก ตายตายตายดิมึงตายดิ หมดไหมหมดไหมโอ้ยโอ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วกูจะตายแล้ว healing วู้ วู้ จะตายแล้วครับจาน ไอสัตว์เอ้ยจะตายแล้วกู ปืนนี่ปืนมึงกลัวกูเล่นเอง อะไรเราไป เราไป ตายฮะ ฮะ ฮะ อย่าล่วง
Daniels, get the door!
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตู พึบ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 เปิดประตูเปิดประตูเปิดแล้ว โอ้โอ้ชิด ระวัง เชี่ย โอ้เละเลยเละเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้น ทุกคนขึ้นจิ๊บด่วนเลย กูขับอีกแล้ว หยุดรถไฟนั่นอยู่นี่เลย
Let's go, let's go!
ไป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 
Hold on!
ขอยิงไม่ได้หรอวะได้เลย อุ้ยระวัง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  โอ้เชี่ยต้นไม้พังแล้วต้นไม้พัง ทางอื่นทางอื่น วู้ทิศโอ้หลังกู <laughs> หลังแตก เฮ้ยเฮ้ยขบวนโอ้ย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  เชี่ย
Working on it!
แม่งเฮ้ยแม่งเฮ้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ฮึบฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยหิน ฮึบเลี้ยวนี่โอ้ยเออ โอ้ shit holy shit holy shit fuck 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 เชี่ยโอ้ย หลบไปหลบไปหลบไประวัง
Punch it!
เชี่ยดันไปใกล้มันไว้ใกล้มันไว้ใกล้ไงวะใกล้ไงโอ๊ยชนไอสัตว์ชน
I'm gonna puke!
แม่งเฮ้ย โอ้ โอ้
I should have drove!
ฉันขับเอง
Now's your chance! Take the wheel!
โอเคโอเค ขับไปดี เชี่ย โอเคกูเล่นไม่เป็นกูเอาเองอย่าหนึ่งสองวู้ตาย ล่วง อย่า ตาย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 
Keep steady! They're throwing grenades!
ตายฮะระวังระเบิดเออ เอออู้ยิงได้ด้วยเว้ยอย่า อย่า ตายตายหาตายหาบอกเหี้ย อุ้ย หลบโอ้ย
We gotta get to the front of the train!
เราต้องดักทางรถไฟอะ
Keep firing!
โอ้โหเชี่ยสู้ต่อ อุ้ย Panzer Panzer อ่ะ Panzer ฮะหนึ่งฮึบฮึบโอ้โหเยอะพ่อมึงทุกคนเยอะ โอ้ยโอ้ยยิงกูยิงกู
More coming up!
ยิงกูยิงกูเยอะจังวะเฮ้ย ปืนร้อนปืนร้อนโอ้โหมันพ่อมึงพ่อมึงเพียบเลยเออเออยิงจังวะวู้ตาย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 
Gee! Nice, Daniel!
เออเออสวยเดี๋ยว นี้
Get us out of here!
อ่าโอ้จะตายแล้วพี่ พี่จะตายแล้วครับพี่
They can't hit us if we get in close!
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วอ้า
Grenade!
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยเออสวย รวบไป ดิ
I got it!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจี ออกไปโอ้โหตาย
Fuck!
ฟัก เฮ้ยโอ้โหหน้าหน้ารถไฟรถไฟครับพี่พี่
Ah! Jeep's coming apart!
เชี่ย
Jump!
โอ้โดด
Shit!
เชี่ย กูล่ะกูล่ะโดดสเปซโดด อุ้ย ย่า โว้ว เฮ้ยโอ้โห พาก โว้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้ย เยอะจังวะ ชิบหาย โอ้โห เฮ้ยล้ม ทับ
Daniels, where the hell are you?
แดเนียลมึงอยู่ไหนวะ เออกูอยู่นี่
I'm coming, hang on!
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
Holy shit.
เชี่ยเอ้ย
Did that just happen? Can't believe we made it.
ไม่อยากเชื่อว่าเราทำ อ่ะ
That's one for the books. I hope Stiles had his camera.
ว่าถ้าเราอยู่ใน หนังสือแล้วก็กูหวัง ว่าให้ไอ้สไตล์มันถ่ายรูปกู
Pearson might even get off our asses for five damn minutes.
เลยอ่ะ อุ้ยเชี่ยระวัง
Look out!
ฟัก
Follow me. I'll take you to your platoon.
ตามมา ฉันจะพาคุณไปหาหน่วยคุณ
I'm sorry.
เฮ้ยเดี๋ยว นะ
Who the hell are you?
คุณเป็นใคร เนี่ย
A friend. No hurry.
เพื่อนไง เร็วเลย Fuck
I have a first aid kit!
แม่งเฮ้ยเดี๋ยวขอ ยา
Could use some help!
ขอยาก่อน
Catch!
เอาไป พันยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สักเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะตายแล้วกูกลัวจะตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยบังบังบังเจ๊บังทำไมเจ๊ เออ reload ฮะแป๊บนึง วู้ ล่วง enemy down ยังไม่หมดครับผมยังไม่ down ยังไม่ down พอ อย่าเออ ล่วงทับไปดิ ล่วงทับไปดิ ฮะ เออ หมอบ หมอบตาม ออเคลียร์ ฮึบ เอ่อฝั่งนี้เหรอ อุ้ย ฮะ กูจะตายแล้ว ระวัง ซัดแมนจัดการมาดิกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย เออ โอเคต้องเดิน แม่งเฮ้ย ผมต้องจัดการมันทุกคน โทษทีอะ ไม่ได้ไม่ได้ ยามงรียังเนี่ย เออเออล่วงดิ ล่วงไปดิ ล่วงไปสิ reload โอ้ยมันจะหล่มปะเนี่ยมึงจะถล่มทับกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเศษเหล็กเลย อย่า ล่วง หลังกอง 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 เฮ้ยหิวขอบใจ วู้ โอเคสดชื่น ไหนวะ อะไร อะไร อะไรครับพี่ ออกเคลียร์ไม่เคลียร์ โอ้ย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  ซัสแมน
Could use some help!
ขอยา
Flying in!
เอาไป ขอฮิวด้วย ฮึบให้มันยิงก่อนให้มันยิงก่อนอีชิ้นนั้นไปไหนอะ
Target at eleven o'clock.
ฮึบฮึบฮึบ
Coming in.
โอเคไปแล้วกูไปต่อ มา ยิงเหรอนอนมันนอนว่ะ นอนเหรอเฮ้ย มาดิ หลังกล่องหลังกล่อง หลังกล่อง หลังกล่องเหรอ ฮึบระเบิด
Grenade!
เอาไปแดก เออจุยครับผม เคลียร์ไหม มึงยิงใครยิงใครเฮ้ยยิงใครยิงใครยิงใคร ยิงใครอยู่นี่ เฮ้ยไอ้สัตว์แมนลงไป เยอรมันเชฟเพิร์ดเยอรมันเชฟเพิร์ด มันมันมันเอากูคนเดียวเลย ฮะฮะฮะ
Looks like they're up ahead.
ตาย ฮึบฮึบ
Your platoon is clear.
reload ฮะไปตรงนี้พี่ วู้ วู้ reloading แล้วก็ ไอ้เอ้ยตกใจเอ้ยใครนี่สวัสดีทุกคน วู้ สวัสดีครับ ปลอดภัยดีทุกคน
I believe these men belong to you.
ฉันเชื่อ ว่านี่คนของคุณอ่ะอ่าใช่แล้วคุณ
I see you've met Rousseau.
เจอลูโซ
She's with the Maquis, French Resistance.
แล้ว กลุ่มต่อต้าน
She killed a Kraut that was gunning for us.
เธอช่วยพวกเราจากการพวกเยอรมัน
Could at least try to capture and interrogate them first.
อันที่ จริงพวกมันควรจะจับเป็นเฉลย มากกว่า
There will be more trouble than they're worth.
มันจะมีแต่ปัญหามากกว่าประโยชน์นะสิ
Thought we lost you.
แม่งเฮ้ยนึกว่า ตายกันหมดแล้ว
Looks like you did some damage.
พวกคุณมันโคตรบ้า เลย
The train was supposed to be stopped, not destroyed.
อันที่จริง รถไฟควรจะถูกหยุดไม่ใช่ถูกทำลาย
Yeah, I'm sorry that uh, things didn't go exactly as planned, but on the bright side, we've just alerted every goddamn German outpost in the whole area, so we gotta get moving.
เออ โทษทีละกันที่มันไม่ได้เป็น ตามแผนแต่ถ้าเรามองในแง่ดี เ ราได้ข่มขวัญพวกมันทุก หน่วยเอาละเรา ต้องไปต่อละ
Come on.
มาเร็ว
Not until we finish the mission.
ไม่ได้ จนกว่าเราจะทำภารกิจ สำเร็จ
Isn't that right, Major?
ใช่ไหมนายพัน
We'll need your help in securing intelligence from the wreckage.
Don't know how, but Zuss and I survived wrecking that train long enough to find ourselves rendezvousing with a tough French gal.
ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง ผมกับซัส แมนรอดจากรถไฟถล่ม แล้วมาเจอ สาวฝรั่งเศสชื่อ ลูโซ
Goes by Rousseau.
เธอเป็นสมาชิกหน่วยต่อต้าน หรือเชื่อมากเธอ
She's a member of the Resistance, and if you can believe it, she made us paw through the wreckage for some papers.
พาพวกเราออกจากกองรถไฟเละๆนั่น เธอต้องใช้เอกสารนั่นเพื่อทำ ภารกิจอยู่ในปารีส
She needed them for a mission in Paris, and she had a job for us too.
และเธอก็มีงานให้พวกเราเช่นกัน